สวัสดีจ้ามื้อนี้ข้าวต้มต้นไม้ต้นไหลอะไรอยู่ในนี่ล่ะ ต้นคูนที่ตัดออกอยู่ ดอกคูน ต้นบักกันเขียบน้อยนาบ้านเฮานั่นล่ะ ถ้าพี่ถ้าน้องส้ม ต้นไม้ ตาก็คือคืมจะฝนจะตกอีกแล้วบ่นี่ ปลูกบักบวบในบ้านเฮานี่ล่ะนี่บักบวบกำลังเป็นลูกนี่ นี่ก็บักอือกำลังปลูก นี่ก็บักอือกำลังปลูก พาพี่พาน้องเบิ่งไป ชมทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ ทิวทัศน์ในบ้าน นี่ก็ต้นบักม่วงน้ำดอกไม้ แดดกำลังสิออก นี่ช่วงนี้บักบวบไม้นี่บ่ทันเอาปุ๋ยใส่บ่ทันได้ใหญ่ พามาเบิ่งต้นไม้สวยๆในบ้านนี่ล่ะ พาส้มสวนในบ้าน ชวนชม สวยๆสวยๆงามๆ งามมือแรงมันตอนเย็น น้ำทงน้ำทา นี่ก็ต้นต้นตาโกบนี่ ตาโกบ มาเที่ยวทงยามมือแรงแต่วันลง แดดลมลมตก ยังเกาะ เออเดี๋ยวกำลังไปมันคือมืดแท้ ผ้าเบื้องต้นนั่น ต้นนั่นอิหยังเขาเอิ่น บักนาวหูบักนาว สมหาวบักนาวหู นี่แหละพี่น้องปลูกไว้ในเฮียนนี่ล่ะในบ้านเฮานี่ล่ะ ส้มหาวมะนาวหู ให้พี่ให้น้องเบิกอุ้ยใจ ส้มหาวมะนาวโห สิกินให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ส้มหาวมะนาวโห เขียวก็บ่มีหมองยำ เปรี้ยว หน่วยนี่กำลังสิหน่วยสิมันสุกนี่หน่วยดำๆเนี่ย ส้มหาวมะนาวโห ดกคัก ดก อันนี้คือได้งามแต่ว่าต้นบารมีเนาะ บารมี ปลูกไว้ใส่อยู่ห่ม สม สมคักสมคัก นี่ก็ก่อนหน่อไม้ปลูกไว้ถ้ากิน เนื้อเนื้อนี่มันคือขมว่ะ เนื้อสุกมันคือขม แดด บ่มียามมื้อแลงเด้อ พาพี่พาน้องมาเบิง ไอ้หน้า บรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศยามมื้อแลง บ้านนอกบ้านนาเฮา นั่นก็หลักไฟฟ้าแรง มันบ่ใครงามเลย แดดแดดลมลมตกนะ
ทางคนจังงาม
งามบ่ นั่นบ่น่ะเห็นบ่ โอ้ยห้องสถิตงามคือหยังเนี่ย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยลงไห้ลงหน้าทางไปไห้ไปหน้านี่ สายฟ้าดีเด้เนาะเนี่ยฝนบ่ตกเนาะ เมื่อวานยังฝนตก
ฟางงามอยู่มัน
อ่าอ่า นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านนอกเอ้า อยู่แบบพอเพียง คุณดอกงามคักบ่พุ่น ไม่หยังจ้วงพุ่มหญ้าคือแม่นหยัง งามคัก พอเอากูกะคาทิ่ม ตอนนี้แหละเด้อจ้าสวัสดีจ้าบรรลุนเบิ่งให้ติดตามเด้อเด้อ แค่นี้แหละจ้าสวัสดีจ้า